เช้าแล้วเช้าแล้ว
มา อ้อยเก็บซากพี่ไปดิ
ไหนวะมา
มีซากกูอยู่ตรงนี้ โอ้โห
ไอตัวยักษ์ขายได้ไอตัวใหญ่ๆอ่ะขายได้
ไอ้อ้อ
ตัวใหญ่ๆขายได้
เอา ไอ้เหี้ยอวดหาย
วามา อ๋อไปหายายพี่ดิ
นั่งไงอย่าเพิ่ง
ไปหายายหน่อย
หาคน
ไอ้อ้อวันนี้มันไป ไม่ได้ไปเรียน
วันนี้วันหยุด
โอเคเดี๋ยวไปหาให้มึงรออย่างนั้นแหละ
ไม่ซากกูเดินไปที่หมู่บ้านเลย
อุ้ยมันขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ตั้นมึงดู
มึงระวังตายดื้อ
ซากกู
มามึงมานี่มึงมานี่
อุ้ยข้างหน้ามีบ้านยาข้างหน้ามีบ้านยา ขอเดินไปก่อนนะนะจ๊ะ ไม่มีใครเอาม้ามาเลย
เอา ไอ้อ้อ
อ๋อให้มันอยู่นั่นแหละเดี๋ยวไปเอายาก่อน
คุย
เทไม่ชุบหรอกไม่ต้องชุบมันนะ
กูยอมเลยยอม
เอาเยี่ยโตไปด้วย
ตาย
ไม่ เอามาชุบด้วยรวดเร็ว
เฮ้ยขอเอาของในบ้านก่อนเด้อแล้วก็ปืนทิ้งด้วยสัตว์
มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว พวกกูขโมยไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย ของกูของพี่ก็อยู่ในบ้านน่ะไอ้บ้านหลังนั้นน่ะ
ตายหมดคอก หมดยังอ่ะ
อุ้ยใครจะเอาเหล้าอ่ะ
กูจะเอาเหล้า
กูจะเอาเหล้า
ไม่ให้อ่ะ
ไอ้ตาลมีจะเอาเหล้า
ไปไกลๆไป
กูไม่ให้เหล้า
เอาได้มึงขอนะแต่กูลากสั่ง
มึงไปแบกมันสิ
เอาทิ้งกูทิ้งทำไมวะ
กูกดทิ้งทำไมอ่ะ
เอามึงก็ทิ้งทำไม
อย่าขยับดิอย่าไม่ชุบเลย
มันตีนกันหมดเลย
อ่ะ
โอ้ตายตายตาย ตัวกูแหลก
ไอ้เหี้ยโตแหละ
ขอรักษาตัวเองก่อนกูจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยอีพี่เอาไม้นั้นกลับมาก่อนนะตั้
มึงแต่ว่ากูมีแต่ลูกกระสุนเลยเด็
น อีพี่เอาไม้ตรงนั้นกลับมาก่อนเลยไอ้ตรงเนี้ย
มึงแต่ว่าให้ต้าหนาฆ่าไอ้พวกซอมบี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวกูอ่ะ
เออพี่เก็บซากซอมบี้เด้อ
ไม่กูฆ่าไม่ได้ มึงไปทิ้งมันไป
เออกูได้ลองซอมบี้เผาไอ้เหี้ย
เวียที่โตโดน
ก็ว่าอยู่ตัวอะไรแวบใช่ไหมตั้น
ไอ้หมาป่ากูบอกแล้ว
หมาป่าเดียวดายเอ้ยแต่ว่า
กูฉลาดไงกูบอกให้อ้อเข้ามามันเข้ามาไม่ได้เพราะมันตัวใหญ่
เอา
แต่กูเข้ามาได้กูพอกูเข้ามากูไอ้เหี้ยต้องเก็บซากใช่ไหมตัวเหี้ยแวบอะ เลยฆ่า
เดี๋ยวเฮียแล้วเว้ย
เดี๋ยวขอเก็บซากหมาป่าเดียวดายก่อน
อ้อมาเขามันมีตู้เซฟสองอัน มีตู้เซฟสอง
ไม้ตลับมึงมานี่เลย
ตายมันอ่ะโอ้โห
มึงตรงนั้นมีนะ ตรงนี้ก็มี
โว้ยโว้ยโว้ย
ซอมบี้ติดบนหลังคา
อย่าเข้าไปใกล้มันออกมา
ไอ้เหี้ยกูจะตาย
ขึ้นมาบน
เฮ้ยในบ้านมีอะไรไหมอยู่ขอค้น
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ไว้
ไอ้ตาในบ้านมีอะไรไหม
ไม่มีแล้วกูเก็บไปหมดแล้ว
เดี๋ยวขอเช็คของก่อน
เอาไม้กางเขน
เฮ้ยตั้นอยู่นี่ขอเก็บซากซอมบี้หมดก่อนนะ จะไปเช็คเลย
มึงในนี้ในนี้ในนี้มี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 
เฮ้ยเฮ้ยโน้ตเก็บโน้ตเดี๋ยวเขาเก็บเองเดี๋ยวเขาไปทายให้
อะไร
นี่ไงตู้เซฟเดี๋ยวเขาไอ้นี่เอง
มันมีตู้เซฟสองอัน
ใช่ไง รหัสอะไรบ้าง
เดี๋ยว 16163
ขอเงินแดงด้วยขอเงินแดง
แป๊บนึงหนึ่ง
เดียวอี
เขาก็ไม่มีเงินแดง
แบ่งกันไหมล่ะ
เฮ้ยให้กูเก็บของ
ไม่
ไอ้ตั้น
มึงไม่สำคัญ
มึงไม่สำคัญที่พวกกูจะมาอยู่ได้
เฮ้ยอัน
ถูกปะ
เฮ้ยมีซอมบี้อยู่มีซอมบี้อยู่ตัวหนึ่ง
ถูกเหรอ
แป๊บนึงเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่
เฮ้ยมีซอมบี้อยู่ตัว
เฮ้ย เป็นอะไรกัน
เอา ไม่ไร
มึงโง่จัง
อย่าเพิ่งเก็บอะไรทั้งสิ้น
เอฟดิ
ไม่ทันแล้ว เฮ้ยขอเช็คของ
อันนี้มีไม้กางเขนไอ้โต้เอาไปด้วย
เออขอพี่ขอ มึงทำไมวะ
กูใช้ยัน
ไหน ตัวเหี้ยอะไรวะ ไหนไม้กันเขียน
ไม้กางเขนอยู่ในนี้อยู่ในนี้
อุ้ยสด ไหวตัวอะไรเฮ้ยเหล้าเจอเหล้า มากัดกูมึงมากัดกูทำไมมึงมากัดกู
เหล้ากูโยนทิ้งแล้ว
เหี้ย ไหนไม้กันเขียน
ไม่เมื่อกี้กูใช้แล้ว
ใช่ครับ เฮ้ยเจอเหล้าเจอเหล้าเจอเหล้าบวช
มาบวชแม่มึงตาย
เก็บไว้ก่อน เฮ้ยขอเก็บซากซอมบี้ตรงนั้นให้หมดก่อนนะ
อันนี้
มันมีอะไรบ้างในนั้นอ่ะ
มีของ อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวกูลองฟาดแบบ
เหี้ย
ปลาขยะเชื้อเพลิงสัตว์กูไม่ใช้
เดี๋ยวขอตรวจบ้านก่อนนะตั้น
ในนี้ในนี้ในนี้
เอา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีปืนใหญ่อยู่
เฮ้ยเอาปืนใหญ่พอดีเลย พอดีเลยมึงอี
ไม่รู้ไป
อ้วนหลังมึงอะ
เอามึงยังไงมึงใส่กับกูไหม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 
thank you นะ
เฮีย
มากูเก็บอันนี้เอง
ไม่ทันแล้วเออดีเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เอาไอ้สัตว์มึงเตะทำไม
เบื่อเก็บแล้วไปปะ
ใครใครใครนะกูเห็นมันขายได้
เฮ้ยอย่าออก
ไอ้ซอมบี้มันหันหลังกูเผลอไปใช้อ่ะมันหัน
เอ็งไม่เอาใช้กระเป๋าล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กระเป๋า
กูโง่ ไอสัตว์ทำไมอีโต้เอากองไว้แต่ตรงนี้วะ มึงดูมัน
กูฉลาดมึงไม่มากับกูวะ
มึงดูมัน
เปิดดูสิ มัน เฮ้ยมันขายได้ดิไอ้บอสขายได้ บอสขายได้
เฮ้ยเกะกะ
เอา เฮ้ยเอาบอสไปเป็นเชื้อเพลิงไป เอาหน้ารำคาญ
เอาถอยก่อนเอาซอมบี้ถอยหน่อยอีอ้วนอีอ้วน เอาซอมบี้ถอยหน่อย กูจะวางอย่างเดียวเลยเนาะ
เป็นเชื้อเพลิงไว้สำรองไว้ใช่ไหม
กูก็บอกว่าเอาออก
เชื่อมมันมีคำว่าเชื่อมก็
เวลาเรียนหนังสือทำไมไม่เก่งอย่างนี้บ้างวะ
ไอสัตว์หมาป่า
ไปเลยไปเลยขับไปเลย
เดี๋ยวนะกู
เร็ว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  วันนี้คืนแวมไพร์
แล้วเอาเงิน
เร็วเร็วคืนแวมไพร์เร็ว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 
เอ้ยไอ้เหี้ยกูติด
โอ้
เข้าหลัง
ไปเลยไปเลย
ร้าน
เอาไอ้ออตัวแรก
ไอ้เหี้ยว่ากูแหละ
ไอ้ซอมบี้ก็แหลกซอมบี้ก็แหลก การซอมบี้แหลก โอ้ยซอมบี้แหลกอ๋อกูจะออกไปเอาซอมบี้เอา
เอาไอ้เหี้ยกูเผลอออก ไอ้ตั้นมึงขับเบาๆหน่อยดิ
แหละอยู่ข้างนอกนั่นแหละ
อย่าขอเก็บซากซอมบี้
เดี๋ยว
กูไม่อยู่
กูออกมาได้ไงอ่ะ ช่วยด้วยกูอยู่หลังคา
ถึงแล้วถึงเม็กซิโกแล้ว
เม็กซิโกพ่อมึงอะ
อะไรวะ
เฮ้ยเปรย์ก่อนนาฬิกามึงรู้ตัวมาทำไม
นาฬิกาผม
เฮ้ยก็ซอมบี้บุนี้
กลัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรารอดชีวิต
กลัวไอ้ที่นี่ไปขายก่อน
เรา
เย่ได้เงิน
มึงดูตังค์ก็ดิ
มันก็ไม่เอาไอ้ที่นี่ไปขาย
ซอมบี้นะ
ไม่ใช่
ไม่บอกกูว่าเอาไปขายได้
ใครขโมยตังค์
ซอมบี้ขายได้ใช่ไหมตัน
ขายไม่ได้เฮ้ยเอาถ่านไปด้วย
โอเค
ให้มาป่าเดียวดายไหมให้นาฬิกาไหม
เออพี่เก็บนาฬิกามา
ดีมากเลยพี่ชาย
อีอ้วน
ไอตัวเลย
เวมไพร์ขายได้เวมไพร์
ไปพายตายหาได้ไอ้เหี้ย
ขายได้10 บาท
เอ้ยเอ้ยเก็บเอ้ยขอเก็บ
ขายได้
พี่โตดูตังค์หนูสิ
แวมไพร์ก่อน เฮ้ยแวมไพร์ขายได้ใช่ไหม
โต ตังค์115 บาท
อย่าไอ้ตันไอ้ตัน โอ้
อะไรกันอีก
มันน่ะขโมยเงินกูไอ้ตันนี่นิสัยไม่ดีเลย
อาได้กูจะซื้อปืนให้แล้ว ไม่เอาปืนทิ้ง ผมมาทำงานแล้ว
ไอ้เหี้ย
มีตังค์
กูเพิ่งเก็บซากซอมบี้
ใครเอาปืนทิ้งไว้แล้วทิ้งไว้แล้ว
กู เอา
ทิ้งทั่วด้วย
คิงขั้ว เฮ้ยกูได้ปืนแล้วไอ้อ้อ
ปืนเลย
กี่บาทวะ
ปืนมันใช้ได้ไหมวะ
ใช่ได้ต้องซื้อลูกกระสุนอย่างเดียว
ซื้อกระสุนไอ้สัตว์มึงไม่บอกกูเนาะ
รู้แล้ว
มึงกูได้มีดมา
เฮ้ยกูเจอซากแวมไพร์ว่ะ เก็บไปก่อน
มึงกูได้มีด
<laughs> มาทำไมวะ
อ้าวกูไปฆ่ามึงไง
เอาไว้ฟันซอมบี้ไง
ใช่ไง
โอ
เขามีตังค์อยู่ 200อ้อ
้ กูว่า30ไอ้สัตว์
เอ้ยกูขอ
ใครในนั้นมีหมวกขายไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
โอ้ยตากูเอาป้ายขยับไปออกเถอะ
ยาถ้าใครขยับต่อยฟันเหรอ
ไอ้เหี้ยซอมบี้ติดบนหลังคา
ไอ้โต้ เอาไปเผาที
ร้านไหนวะ ร้านไหนวะอ๋อร้านนี้
เผาให้เต็ม
มันพูดถูกด้วยอ่ะซื้อดาบก็ได้ ดาบไม่แพง
ดาบจะ 30 บาท
ดาบ 10 บาทเขามีตังค์152 บาท
เอาอีซอมบี้เพื่อนอีโต้ไปเผา
ซื้อชุดเกราะใครเอาชุดเกราะ ไม่มีใครเอา
เอาไปเผา ฉันกอขอหน่อยได้ไหมไอ้ตัน
โอ้ยตันก็เอาป้ายโคตรโปรมา